เดี๋ยวเราลองมาดูปากอ่าวดูบ้างครับ เพราะเป็นสามแยกพอดีครับ อื้อหือสามครับ ต้องอยู่ ผมนึกว่ามันกัดไม่โดนตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ก็เลยลองปล่อยเหยื่อดูแล้ว เห็นสายมันวิ่งหน่อยหนึ่งอะครับ เห็นสายมันวิ่งออก เห็นสายมันวิ่งออกอะครับ ก็เลยลองตึกๆแล้วก็วัดสวนมาเลยครับ นี่ครับ กัดเป็นยักษ์ยางครับ สีเขียว ยังไงก็ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ กับยักษ์ยางสุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ